ค่ะคุณผู้ชมคะและตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กับเจ้าของศักดิ์สิทธิ์อลลอยค่ะ ชื่อศักดิ์สิทธิ์นะคะนามสกุลเนี่ยนาสกุลค่ะ สวัสดีค่ะคุณ
ครับสวัสดี
สวัสดีครับ ฟังชื่อก็รู้แล้ว
เนาะ
ศักดิ์สิทธิ์
ศักดิ์สิทธิ์ก็ต้องเป็นของ
เป็นใครไม่ได้
ใช่แล้วค่ะ
<laughs> เจ้าของเลย
อืม
เจ้าของ
นี่เลยตัวจริง
เสียงจริง
ดาราที่ชอบเอาไปล้อเลียนกันแม่ประตูศักดิ์สิทธิ์อันลอย
อืม
นี่เลยนี่เลยนี่คนนี้นี่แหละ
นี่แหละค่ะเห็นไหมคะว่าหล่อแค่ไหน
นี่แหละ
พี่ติ๊กเจษฎาพรอาย
อ่ะผมอายมากกว่าครับ
ศักดิ์สิทธิ์อร่อยตัวจริงเลยคนนี้เลยนะฮะ
ค่ะ วันนี้มีสินค้าอะไรมาแนะนำให้กับคุณผู้ชมทางบ้านคะ
ครับอ้อก็พูดถึงสินค้านะครับที่วันนี้แหมมันไม่ได้อยู่ใกล้ไกลที่ไหนครับพวกเรากำลังนั่งกันอยู่เนี่ยครับ
อันนี้เลยเหรอคะเนี่ย
ครับใช่แล้วครับเนี่ย
เก้าอี้ไม้นี่แหละฮะ
โอ
โอ้โห
้
ไม้เหรอคะ
ไม้ใช่ไหมครับคิดว่าเป็นไม้หรือเป็นอะไรครับเนี่ย
เก้าอี้ไม้เนี่ย ไม้ไม้ชัวร์แล้วมองไม้
ไม้เนาะ
ไม้นะไม่ใช่ม้านะครับเมื่อกี้เราจะบอกม้า
ไม้ค่ะ
ม้านั่งแต่แต่เป็นลายไม้
ครับ
อ่า
ตัวนี้ที่เราเห็นนี่ไม่ใช่ไม้นะครับจริงๆแล้วเป็นอลูมิเนียมนะฮะ
อ๋อ อ๋ออลู
อันอันนั้นนะพี่เอา
ครับเป็นอลูมิเนียมนะครับที่
มิเนียม
เหรอคะ
นั่งอยู่เนี่ยฮะ
อุ้ยแล้วทำไมเป็นเป็นแบบว่าเหมือนไม้มากๆเลยอะค่ะ
ก็อันนี้มันเป็นกรรมวิธีของเอ่อทางต่างประเทศนะครับทางทางนี้เป็นเป็นการใช้อลูมิเนียมนะครับแล้วก็ใช้ฟิล์มลายไม้แล้วก็รีดด้วยความ
อืม
อ๋อ
ร้อนนะฮะเพื่อให้ผิวฟิล์มลายไม้เนี่ยยึดติดกับผิวอลูมิเนียมแล้วก็เคลือบเงาหรือเคลือบด้านด้วยอีกชั้นหนึ่งเป็น
อ๋อ
อืม
งานที่ทำแล้วให้ความรู้สึกว่าชิ้นชิ้นงานตัวเนี้ย
ครับ
เป็นไม้จริงๆ
อืมแล้วเบาเบามากเลยนะเบา
นะฮะ มันเป็นอลูมิเนียมครับปกติอลูมิเนียมเนี่ยน้ำหนักเนี่ยมันจะเบากว่าวัสดุที่เป็นโลหะแทบทุกอย่างแล้วไม่ว่าจะเป็นเหล็กหรือสแตนเลสอลูมิเนียม
อลูมิเนียม อืม อืม
ถ้าพูดถึงสามอย่างนี้อลูมิเนียมจะเบาที่สุดครับ
อืม
แล้วราคาล่ะคะแพงกว่าเอ่อเหล็กหรืออะไรยังไงทั่วไปไหมคะ
ราคานี่นะครับก็อยู่ถ้าพูดถึงว่าต้นทุนเนี่ยก็อาจจะพอๆกับสแตนเลส
อ๋อก็
แต่จะต่ำกว่า
อืม
คือจะไม่ได้ไม่แพงใช่ไหมคะ
นิดหน่อย นะฮะ
นึกว่าแบบว่า
ไม่แพงมาก
นำมาแปรรูปเป็นแบบลายไม้อะไรแบบเนี้ยเราจะต้องแพง
แต่ถ้าไปเทียบโลหะอย่างนั้นไม่ได้จริงๆคนส่วนใหญ่ถ้าเกิดว่าอย่างของที่เรานั่งกันอยู่เนี่ยถ้าเกิดว่าทำด้วยไม้เนี่ยกับทำด้วยตัวนี้
อืม อืม
แน่นอนตัวนี้เป็นวัสดุรุ่นใหม่กว่า
ใช่ฮะ
ใช้ต้องใช้กรรมวิธีแล้วก็เครื่องจักรเข้ามาช่วยนะฮะ
อืม อืม
แน่นอนราคามันต้องสูงกว่าไม้แต่ว่าอายุการใช้งานแน่นอนรับรองหายห่วง
อืม อืม
ถ้าเกิดว่าเป็นไม้เนี่ยบางทีปีถึงสองปีเนี่ย
มันจะผุ
ก็จะผุ
ค่ะ
อืม
แล้วสีเนี่ยที่เคลือบพวกยูเรเทนมันก็จะหลุดลอกแล้วก็แตกยิ่งบ้านเราในนี้นิยมเนี่ยใช้งานไม้เนี่ยไปใช้กับงานภายนอกมาก
ใช่ ครับ
จะเห็นว่าถ้าเกิดว่าประตูบ้านหรือรั้วจะเห็นนะครับอย่างที่เราอยู่ด้านหลังเนี่ยจะเป็นผสมผสาน
อืม
อืม
บางทีใช้สแตนเลสแล้วก็เอาไม้จริงเนี่ยใส่ไม่จะเป็นไม้สักหรือไม้มะค่า
ค่ะ
อืม
ไม้เต็งอะไรก็แล้วแต่บางบ้านเขาชอบเอาไปใส่ใช่ไหมฮะกับประตู
อืม ครับ ถ้าถ้าอย่างนี้อ่าท่านไหนที่แบบรักงานไม้อ่ะ
ค่ะ
ครับ
คืออยากได้เป็นไม้ปกติไม้แท้ๆ
ใช่ครับ
ไปทำประตูบ้านเนี่ยฝนตกมาลาก็ขึ้นปลวกก็กิน
ครับ
ใช่
ไม้งอไม้แตก
ใช่ครับ
นะ
ค่ะ
ไม่ทนไม่ทนเท่าไหร่ด้วย
แล้วอันนี้เป็นสนิมไหมคะ
อันนี้ไม่เป็นครับ เพราะมันเป็นอลูมิเนียมไงฮะ แต่ถ้าสนิมเนี่ยมันจะเป็นกับเหล็ก
อ๋อ
อื
แต่นี่เป็นอ
ม
อ๋อ
ลูมิเนียมรับรองว่าสนิมเนี่ยปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฮะ
อ๋อ
ไม่มีปัญหาเรื่องตัวนี้
ค่ะนึกว่าจะทำได้แต่เก้าอี้อย่างเดียว
เออ
ครับ
รั้วก็ทำได้
นี่นี่นี่
ครับ
ใช่ไหมคะ
อันนี้ก็ไม่ใช่ไม้นะ
อันนี้ที่เห็นข้างหลังก็ไม่ใช่นะครับเนี่ย
คิดก็คือเหมือนกันแบบนี้ป่ะคะ
จับได้นะฮะเคาะ
อ่า
นะฮะ
อลูมิเนียม
เห็นไหมฮะ
อ๋อ
โอ้โห ดังเนี่ยเคาะ ถ้าไม้มันต้องตึกตึกตึกปึกนี่เคาะ
ปึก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 นะฮะ
อืม
ป๊อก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 อ่า เสียงดังกังวานชัดเจนนะฮะ
มองด้วยตาเปล่านี่คิดว่าไม้แน่นอน
ครับ ครับ
ค่ะ
แต่นี่คืออลูมิเนียมเป็นสินค้าตัวใหม่ของศักดิ์สิทธิ์เลย
ไม่ใช่ฮะ ครับก็โดยปัจจุบันเนี่ย
ค่ะ
งานไม้เนี่ยเราก็เอามาประยุกต์ใช้กับงานของเรานะฮะ แต่ว่าแทนที่เราจะใช้เป็นไม้เหมือนบริษัททั่วๆไปที่เขาใช้นะฮะแต่ว่าเราจะใช้เป็นวัตถุดิบตัวนี้
อืม อืม ครับ อืม
ซึ่งทางบริษัท เอ่อมีมีชื่อสินค้าของมันก็คือ wrought wood นะฮะ เราเรียกว่า wrought wood
wrought wood wrought wood
ครับ wrought wood
คือคืออะไร wrought wood
wrought wood ก็คืออลูมิเนียมนะฮะที่ทำเคลือบสีผิวด้วยลายไม้
โอ
เราตั้งชื่อผลิตภัณฑ์ตัวนี้ว่า
้
wrought wood
ครับ
ครับ
อ๋อ แบบนี้ก็คือนำเข้าจากต่างประเทศใช่ไหมคะ
อือฮึ
ครับไอตัวทางนี้มันมีบริษัทที่เป็นโรงงานนะครับ เราก็ได้ดีกว่าเขา แต่ว่าวัตถุดิบส่วนใหญ่จะนำเข้าจากต่างประเทศเกือบทั้งหมด
อืม
อืม
ครับ
ค่ะ
นอกจากจะมีเป็นรูปม้านั่ง
ครับ
ลายไม้อย่างเงี้ยไม้เนี่ยเป็นไม้อย่างเงี้ย
ครับ
ดูยังไงก็เหมือนไม้นะ
เนาะ
โอ้แต่ว่าโอ้โหเบาด้วยเบายกเมื่อกี้ยกเบาประตู
เบาด้วยนะคะ
ครับ
แล้วยังมีอะไรอีกฮะ
มีประตูมีม้านั่ง มีโต๊ะสนาม แล้วก็อาจจะมีเอาไปใช้ตกแต่งงานในสวนเดี๋ยวเป็นเป็นรั้วระแนงใช่
เป็นรั้ว
อ๋อเป็นรั้วก็ได้
ครับเป็นรั้วบ้านก็ได้ครับ
อ่าฮะแต่ไม่ใช่รั้วไม้นะ
อืม
ไม่ใช่อะไม่ใช่ไม่ใช่ครับขึ้นอยู่ว่าเอ่อลูกค้าที่ลูกค้าเขาจะต้องการแบบไหน
แต่เป็นลายไม้
เราก็จะดูส่วนใหญ่บริษัทเราก็จะพูดคุยกับลูกค้าก่อน ลูกค้ามีต้องการไปทางไม้
อืม
ถ้าเกิดว่าเอ่อเขาอยากจะทำเป็นบันได เราก็จะเอาวัสดุตัวเนี้ย
อ่าฮะ
นำไปใช้ในการออกแบบแล้วก็ไปนำเสนอลูกค้าอีกครั้งหนึ่ง
อ๋อ
อ๋อ ทำเป็นบันไดก็ได้
แทบว่าจะใช้ได้แทบทุกงานเลยฮะ
อืม
หรือบางทีอย่างที่เห็นเนี่ย อันนี้เห็นไม้มาบางทีเขาบอกอยากได้ไม้ส่วนหนึ่งสแตนเลสส่วนหนึ่งอลลอยส่วนหนึ่งได้ไหมใช้วัสดุผสมผสานกันทางบริษัทก็สามารถทำได้ใช่เช่นกันนะ
อ๋อ
ครับดังนั้นถ้าเกิดว่าในกลุ่มที่ลูกค้ามาเราค่อนข้างจะเปิดกว้าง แล้วก็มีแบบให้เลือกค่อนข้างมาก
อืม อืม
เพราะแทนที่จะเป็นไม้อย่างเดียวแล้วก็ไปผสมให้สแตนไปผสมกับสแตนเลสหรือเป็นอลูมิเนียมหรือเป็นอลลอย
อืม อืม อืม
เพราะทางบริษัทผลิต แทบว่าครบ
ทุกอย่างเลย
ทุกอย่างของวัสดุที่ใช้งานประตูแทบทั้งหมด
ครับ ครับ
ครับ
ค่ะ
แล้วงานลายไม้เนี่ยงานไม้เนี่ยสำหรับคนไทยชอบนะ
ครับ
มันลายเหมือนอมตะอ่ะเป็น
ใช่ค่ะ
ครับ
ไม้อ่ะมันมองดูแล้ว
มองไปแล้วก็เพลินตา
คือ
ใช่ครับ
อะไรเงี้ยเหมือน
มันเข้าถึงธรรมชาติ
ใช่เหมือนเราอยู่ท่ามกลางธรรมชาติเลยนะคะ
ใช่
และนี่ก็เป็นอีกทางเลือกใหม่ให้กับคุณผู้ชม
เออ แล้วนี่เก็บเก็บไว้ได้นานด้วยนะเนี่ยเก็บไว้ได้นานมาก
ใช่ไม่เป็นสนิมด้วยค่ะ แล้วก็เป็นอีกทางเลือกใหม่ให้กับลูกค้านะคะ ที่ชอบก็สามารถโทรติดต่อเข้ามาได้
ๆมีส่วนลดอะไรไหมส่วนลดมีไหม
ส่วนลดเหรอครับ
มีพิเศษหน่อยไหมโปรโมชั่น
แหมถ้าจะโปรโมชั่น
ต้องมาคุยกันที่ร้าน
ได้ครับไม่มีปัญหาฮะ
เดี๋ยวโทรมาแล้วกัน
โทรมาครับ ถ้าใครจะดูรายการผมก็ยินดีลดให้ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ค่ะ แล้วถ้าเผื่อคุณผู้ชมท่านใดสนใจล่ะคะ จะติดต่อที่เบอร์ไหนคะ
ครับก็สามารถติดต่อได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ สอง สาม แปด ห้า เจ็ด หนึ่ง สี่ เจ็ด ถึง แปด ครับผมที่เวลาทำการตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันเสาร์นะครับ
เวลาล่ะคะ
แปดโมงถึงแปดโมงเช้าจนถึงหกโมงเย็น
ครับ
ครับ
แต่ว่าตอนนี้ตอนนี้อย่าเพิ่งโทรนะตอนนี้กำลังหลับอยู่เลยดึกๆอย่างนี้พรุ่งนี้ค่อยโทร
ค่ะ
นะครับแล้วก็ลดให้พิเศษนี่ประตูอลูมิเนียมลายไม้
บอกว่าดูจากรายการเสาสโมสรนะคะ ทางคุณศักดิ์สิทธิ์ก็จะลดให้เป็นพิเศษใช่ไหมคะ
ครับใช่ครับ
อือฮึ
แจ้งชื่อรายการให้ทราบนะครับเดี๋ยวทางเราจะได้รู้ว่าเออท่านได้ดูชมรายการเราจริงๆครับ
อือฮึ ครับผมขอบคุณนะครับ
ค่ะ แล้ววันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณกรรมการผู้จัดการนะคะศักดิ์สิทธิ์อลอยค่ะ คุณศักดิ์สิทธิ์เนี่ยน่าสกุลมากๆค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากเลยนะครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับยินดีครับผมครับผม
แล้วเราไปชม เอ็ม วี สวยๆกันต่อเลยค่ะ